สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
แบบนี้เลยซื้อเก็บใส่ตู้เย็นไว้กินได้ทั้งบ้าน
หืม
ซื้อเป็นของฝากได้ด้วย
โอ้ อร่อยขึ้นตาเลย
อร่อยสุดๆอ่ะอร่อยยังไงพูดได้ไม่
อร่อยขึ้นตา
อ่ะพูด
ไม่พูดว่าอร่อยไม่อร่อยหรือเปล่าอร่อยหรือไม่อร่อยพูด
พูดเลย
ติชมได้เจ้าของแบรนด์
เอง
ดูหน้าก่อน
นั่งเอง
ไม่อยากไม่อยากไม่อยากฉีดยา
ไม่ อร่อยมาก
เออ
อันนี้เรื่องจริงไหมเนี่ย
อืม
ฝอยทองหวานไหมบอกก่อน
ไม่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 หวานแบบว่าหวานหวานพอดี
อ่
อ่ะ
คือบางคนคนแบบว่าหวานเลี่ยน
า
อ่ะ
หวานพอดีมาก
อุ้ยน้ำลายไหล
เอออยากกินด้วยอ่ะ
อยากกินตาม
หิวอ่ะ
เออ
แต่เราให้เกียรติแขกรับเชิญเนาะ
ให้เกียรติให้ให้เขากินเยอะๆเพราะเราจะกินเมื่อไหร่ก็ได้
แซ่บแห้ง
เออ โชว์ไปเลย
เออ
แซ่บแห้งไปน้อง
ก้อนนี้ก้อนใหญ่
ใครใครเป็นคนใครเป็นคนพิสูจน์เนี่ย
นี่ไงนั่งอยู่นี้
นี่เสื้อฟ้าเลยค่ะ
นี่ นี่อาณาจักรขนมเปี๊ยะ
คุณออนเอพิว
ใช่เรามีขนมเยอะแยะมากมายมีทั้งในเซเว่นมีอะไรเยอะแยะมาก
เดี๋ยวผมขอไปเป็นพนักงานพนักงานแพ็คแล้วกัน
เปิดรายการเลยค่ะ
เออเปิดตะกร้าเลย
คือลูกค้าบอกไม่ไหวแล้ว
อ่ะมาแม่ขอหนึ่งกล่องหน่อยลูกเดี๋ยวแม่ขอบิ้วหน่อย
ลูกค้าคอมเมนต์ไม่ไหวแล้ว
อ่าหนึ่งกล่องเลย
มาแบบนี้ ที่
ลูกค้าคอมเมนต์
ผู้ใหญ่บ้านกำลังกินอยู่คือก้อนนี้ก้อนใหญ่แบบนี้เป็นขนมเปี๊ยะไส้ทะลักเปิดตัวพร้อมแพ็กเกจใหม่ก้อนใหญ่มากข้างในจะเป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวแม่ขอดูข้างในหน่อยอ่ะ
อ่ะ นี่เลยจ้ะ อาฉีกขึ้นหน่อยลูก
ข้างในจะเป็นแพ็กเกจพร้อมถาดทองแบบนี้ก้อนใหญ่แบบนี้เลยซีลสุญญากาศอย่างดีดูดหน้าแป้งไม่ให้แตกไม่ให้เละพร้อมถาดสีทองเหมาะกับการซื้อเป็นของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลสงกรานต์เชงเม้งเลยตอนนี้นะ
ไม่สงกรานต์
ก้อนใหญ่แบบนี้
สงกรานต์แบบว่า คือ เราจะแบบว่าจะกลับ
ใหญ่แบบนี้เลย
จะกลับต่างจังหวัดใช่ไหม
ใช่
ยังคิดไม่ออกว่าเอ๊ะจะเอาอะไรไปฝากแบบว่าคุณปู่คุณย่าดีนะ
บอกคนบอกบอกคนหมื่นคนในเนี้ยว่าให้
นี่
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ